ครับสวัสดีครับบิ๊กจ๊อดนะครับ ผมมาชุมกระแสนะครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ ฟาร์มข้าวโพดนะครับ ที่สุพรรณบุรีนะครับ180กว่าไร่ ก็ตั้งแต่เราทำคลิปไปคลิปที่2หรือไงนะครับ แล้วก็หยุดพักเลยเพราะฝนมันลงมากอาทิตย์ที่แล้วสักอาทิตย์กว่าไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้ว เราก็เลยพักงานไว้ก่อน ก็โทรเช็คกับเจ้าของที่คนดูแลสวนที่คุณทอมมานะครับ คุณทอมดูแลฟาร์มข้าวโพดที่นี่นะครับ ก็ฝนหยุดมา3วันแล้ววันนี้ก็จริงๆมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ก็เริ่มมาทำได้นะครับเพราะว่าเสียวฝนมาอีกรอบนึงก็ทำงานกันลำบากอีกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ การยืดท่อเมื่อวานเขายืดท่อกันเสร็จแล้วนะครับ ยืดท่อ PE ก็มันต้องใช้ความร้อนนะครับ ถึงจะยืดให้มันตรงได้เพราะว่าท่อ PE 4 นิ้วเนี่ย ความยาวมันอยู่ที่50 เมตรนะครับ มันขดไปถ้าใครคิดว่าคลายออกมาแบบตอนนั้นมันจะหักนะครับ ต้องค่อยๆใจเย็นนะครับต้องใช้แดดช่วยนะครับ เพราะตัวมันใหญ่ ถ้าแดดร้อนๆแล้วก็คลายออกแหละนะครับ แล้วมันจะตรงนี่ครับเดี๋ยวผมไปถ่ายเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแล้วกันนะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู แล้วก็ไปดูวิธีการต่อท่อข้อต่อท่อ PE ที่เครื่องมือเราทำพิเศษมาสำหรับการขันนะครับ ตัวใหญ่นะครับ โอเคกันเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า เราไม่ได้รับนะ เดินท่อเรารับ แค่2ที่นะครับ อันนี้พูดตรงๆนะ เราไม่มีเวลาจริงๆ ลูกน้องเหนื่อยนะครับ <laughs> เขาไม่ต้องเข้าใจเพราะงานที่โรงงานมันเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็คือมีของในเครือยันสีกรุ๊ปก็พวกของโรงแรมกับพวกอพาร์ตเมนต์ที่เขาช่วยเรามาตั้งนานแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้า ตัวเฮียตัวเถ้าแก่นะครับ แจ้งอะไรมา เราก็ต้องไปช่วยให้ เพราะว่า นับถือท่านนะครับ นับถือ เครือยันสีกรุ๊ปเนี่ยนะครับ ก็ท่านมีโรงแรมกับอพาร์ตเมนต์เยอะนะครับ อันนี้เราไปให้นะครับ กับของบริษัทไต้หวันเนี่ยนะครับ ก็ทำด้วยกันมาหลายจุดแล้วนะครับ ใหญ่ๆนะครับ จนมั่นใจก็เลย ขอบอกคลิปนี้ขอถ่ายคลิปนะ โอเคครับท่านเนาะโอเคนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมเราไม่ได้รับติดตั้งนะ อันนี้ให้ดูเฉยๆครับนะครับ ก็คือแค่2บริษัทที่เราช่วยเขาช่วยเรามาตั้งแต่แรกนะครับ โอเคครับ เราฝังลึกไปประมาณ50เซนติเมตรนะครับ50ถึง60แล้วแต่ไซส์นะครับ เนี่ยครับเนื้อที่ กว้างมาก ก็ทำกันอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวผมเดินตามไปก่อนโอเคครับ นี่ครับผม วิธีการต่อนะครับ ก็สอนเขาทำด้วยนะครับ เพราะว่าเป็น พนักงานอยู่ที่ฟาร์มแห่งนี้ มันจะมี O-ring นะครับแล้วก็มี taper รถไปแล้ว <laughs> รถขับเองนะ <laughs> รถมีคนขับไปแล้วไปแล้ว <laughs> ต้องใช้ซันไลต์นะครับผสมให้มันลื่นเลยนะครับดัน O-ring เข้าไปมันจะยากตรง O-ring นะครับ แล้วก็ taper ต้องกดให้มิด นะฮะจนสนิทเลยนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องมือขันเรานะครับ ไม่ตรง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 
ก็ประคองไว้อย่างนี้ เหมือนเราดันไว้อย่างนี้
ไม่ตรงไม่ตรงปีนเกลียวเฮ้ย ต้องสอนเขา นะครับเวลาสมมติถ้าอนาคตมีปัญหาเขาได้ซ่อมเป็นกัน
ถ้ามันไปนี่ก็นี่นิดนึงแหงไปนี่ก็นี่นิดนึง
อ๋ออีกคนหนึ่งไปไหนอะ
อีกคนนึงไปช่วย ทางนู้นเขาเอากลับไปช่วยงานที่นู่นไม่ทัน
ลอง
เดี๋ยวดูเครื่องมือขัน
นี่
ก็คือ
พอแล้วพอแล้ว นี่โอเค เอาลงตรงนี้เอา
ก็ทำเองดู
เอา
ยาวเนี่ยโอ้